สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลท่าตะคร้ออำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมจะพามาดูอ่า โฉนดครุฑแดงนะครับในเนื้อที่อ่าหนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบสามตารางวานะครับเป็นบ้านติดแม่น้ำแม่กลองนะครับในในเนื้อที่นี่นะ อ่าเขาจะมีบ้านหนึ่งหลังแล้วหลังบ้านอ่ะจะติดอ่าเขาเรียกอะไรนะติดแม่น้ำแม่กลองนะครับไอ้ส่วนทางเนี่ยเอาเริ่มกันเลยทางเนี่ยครับมันเป็นทาง เข้าหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านท่าตะคร้อที่เห็นตรงหน้าเนี่ยนะมันสามารถไป บริษัทไวต้าฟู้ดนะครับบริษัทใหญ่เลยแหละข้างหน้าเนี่ยห่างจากเนี่ยประมาณกิโลกว่าๆนะครับบริษัทไวต้าฟู้ดเนี่ยแล้วท่าม่วงเนี่ยก็ไปเส้นนี้ครับ ห่างจากท่าม่วงประมาณเก้ากิโลนะครับกาญจนบุรีก็ไปเนี่ยได้ยี่สิบสามกิโลนะครับเซเว่นเนี่ยห่างจากตรงเนี้ยมันอยู่หน้าบริษัทไวต้าฟู้ดเนี่ยประมาณสามกิโลนะครับเนี่ยนะเนี่ยเป็นทางเข้าหมู่บ้านส่วนซ้ายมือนี่เลยมันจะเป็นเป็นที่ติดแม่น้ำทั้งหมดเลยเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นที่ติดแม่น้ำแปลงที่เราจะขายเนี่ยคือกำแพงเนี่ยครับกำแพงนี้เลยทั้งหมดเลยเนี่ยครับบ้านนี้เขามีกำแพงทั้งสี่ทิศเลยนะนะครับส่วนทางนี้นะไปวัดท่าตะคร้อนะครับห่างจากวัดเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตรหมู่บ้านกันเนี่ยเลยเรียงรายเต็มหมดเลยครับเนี่ยหมู่บ้านข้างวัด ทางน่ะจะเป็นทางลาดยางแบบนี้กว้างๆแบบนี้เลยไฟฟ้ามีนะไฟฟ้าประปามีไฟลายทางก็มีนะครับ ความเจริญเลยครับแปลงนี้นะครับไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในว่าเป็นยังไงนะครับนี่รั้วเขาเป็นแบบนี้เลยนะครับมาตรฐานอย่างนี้เลย เนี่ยหน้ากว้างที่ติดถนนเนี่ยนะ นะครับอ่าประมาณสามสิบสี่เมตรทางซ้ายมือก็เป็นเป็นรั้วนะครับเป็นรั้วกำแพงยาวเจ็ดสิบแปดเมตรนะครับเต็มพื้นที่ครับแล้วขวามือก็เอ่อเจ็ดสิบสี่ ติดแม่น้ำอ่ะอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับผมทิศส่วนทิศนะครับหันหน้าเข้าอ่าแปลงที่ดินเนี่ยมันเป็นทิศเหนือซ้ายเป็นทิศตะวันตกขวาเป็นทิศตะวันออกนะครับผม ยืนบนทางเนี่ยเป็นทิศใต้ ไปเดี๋ยวผมพาเดินเข้าบ้านกันเลยนี่ไงกำแพงก็สูงนะนะครับสูงยังไม่พอเขาก็จะมีขวดแก้วนะครับน่ะปะข้างบนอีกทีหนึ่งแล้วก็มีลวดหนามขึงไว้อีกทีหนึ่งนะ เนี่ยครับลวดหนาม ทั้งหมดเลยเนี่ยบริเวณบ้านเข้ามาแล้วก็จะประมาณเนี้ย เข้ามาเนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยนะครับเขาจะปลูกต้นเนี่ยแบบนี้นะครับเรียงรายตาตามรั้วส่วนรั้วเนี่ย มันเป็นรั้วมอเตอร์นะครับมันสามารถเลื่อนเข้าบ้านได้นะแบบนี้นะครับนี่แบบนี้เลยข้างหน้านะเป็นดงอ้อยเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยต้นมะม่วงเขาก็จะปลูกทางซ้ายมือเนี่ยเขามีหลายพันธุ์เหมือนกันนะแบบนี้เลย ตรงนู้นเขาก็สร้างเป็นที่พักอาอาศัยเขาเรียกอะไรที่นั่งเล่นนะครับ อ่ะเนี่ยก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูในบ้านนะครับบ้านหลังนี้เขาจะดูโล่งๆอย่างเงี้ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับขายอยู่ที่สี่ล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ ห่างจากกรุงเทพสายใต้น่ะอ่าประมาณเก้าสิบสี่กิโลนะครับห่างจากกาญจนบุรีบอกไปแล้วนะ อ่ายี่สิบสามกิโลนะครับ นี่เป็นแบบนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับนี่เราก็มาปลูกต้นไม้เพิ่มเติมได้นะ ให้ดูสวยงามนะครับ นี่พอเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเป็นโรงรถที่ใหญ่โตมากเลยแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่บ้านเขาปลูกกระเบื้องนะ นะครับเดี๋ยวผมพาเขาไปดูในบ้านกันว่าเป็นยังไง เนี่ยกระเบื้องทั้งหมดเลย นี่เลย ข้างกำแพงทางซ้ายมือนะครับนี่ นี่ข้างบ้านซ้ายมือนะครับนี่ห้องนอนเขาจะเรียงรายแบบนี้นะครับบ้านของมาตรฐานมากเลยนะ อ่าบ้านเลขที่ หนึ่งแปดห้า ทับห้านะครับ นี่เลยข้างในบ้านก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ นี่นี่ห้องนอนครับห้องแรกน่าจะประมาณสี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับ ส่วนห้องนี้ก็ สี่เมตรคูณสี่เมตรนี่เป็นห้องนอนที่เขานอนนะครับผมไม่เข้าไปนะครับพอมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นห้องครัวและก็ติดกับห้องน้ำ นะครับ นี่ห้องครัวดูซิเขาปูกระเบื้องยันฝาผนังเลยนะครับ นี่ซิงค์เขาก็มีให้แบบนี้เลยส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำดูซิเป็นยังไงนะครับอ่ามีที่ปรับอากาศถ่ายเทออกด้วยครับมีชักโครกมีที่อาบน้ำนะครับปูกระเบื้องยันฝายันฝ้าเลยครับส่วนตรงนี้ เป็นทางออกนะครับนี่ทางออกหลังบ้านเดี๋ยวผมพาไปเดินไปดูว่าเป็นยังไงนะครับห้องที่ห้องเขาครัวเนี่ยเป็นกระจกบานเลื่อนนะครับ นี่หน้าบ้านไป เดี๋ยวเราเดินไปดูหลังบ้านกันว่าเป็นยังไงนะกันนี่หลังบ้านเขาจะประมาณนี้มีห้องน้ำด้วยนะ เนี่ยมีห้องน้ำด้วยครับ สองห้องอย่างนั้นนะครับขวามือที่เห็นเป็นอย่างนั้นเป็นโรงเก็บของนะครับตรงนี้ก็ปล่อยพื้นว่างแบบนี้ ยังไม่ทำอะไร อ่ะให้ดูตรงนู้นอีกทีหนึ่งนะครับนี่เป็นกำแพงทางขวานะครับหันหน้าเข้าบ้านไปแล้วหลังบ้านเขาจะเจาะประตูแบบนี้ เพื่อที่จะลงไปชายน้ำพอเลยกำแพงหลังบ้านเนี่ยนะครับมันเป็นที่ของกรมเจ้าท่านะครับ นี่สุดกำแพงตรงนี้แล้วก็ยิงยาวตามเขตเราไป นี่คือบริเวณหลังบ้านที่ติดแม่น้ำแม่กลองนะครับ แล้วมันก็จะเป็นชั้นลงไปอย่างนี้นะครับ นี่ลงแม่น้ำไปแบบนี้อันนี้เขาไม่ได้ใช้ลงมานานเดี๋ยวผมจะลงทางซ้ายมือเนี่ยไปนะครับมันแน่นอนกว่าถ้าลงกระดานเดี๋ยวมันเออ เกิดหักขึ้นมาเดี๋ยวจะบาดเจ็บครับผม ไป เดี๋ยวผมพาเดินไปดูชายน้ำกันเลย ติดแม่น้ำแม่กลองครับบริเวณหลังบ้าน ของบ้านหลังนี้สี่ล้านเจ็ดแสนครับ น้ำเขามีขึ้นมีลงนะครับแม่น้ำแม่กลองเนี่ย เนี่ยตอนนี้น้ำลง ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนข้ามสะพานเนี่ยไปกาญจนบุรีครับก่อนจะถึงกาญจนบุรีเนี่ยข้ามไปเนี่ยนะครับอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเนี่ยมันจะเป็น บริษัทใหญ่คือบริษัท เอส ซี จี ครับนั่นนะครับเนี่ยหลังพุ่มไม้เนี่ยเป็นบริษัทใหญ่เลยแหละ นี่เลย นะครับ สูงเหมือนกันนะน้ำเขาบอกว่าขึ้นอ่าขึ้นถึงบันไดเนี่ยครับขั้นที่สามเนี่ยเนี่ยขั้นที่สามเนี่ยนะครับเนี่ยก็ประมาณนั้นแหละครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับหลังบ้านติดแม่น้ำแม่กลอง ส่วนข้างๆบ้านก็จะรกๆหน่อย นะครับเขาไม่ได้มาทำความสะอาดเขาซื้อทิ้งกันไว้อะ นี่ครับของแม่น้ำ สนใจก็ลองทักเข้ามาผมนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า ไอ ดี ไลน์ผมก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า เช่นกันนะครับ ผมคุณเอกนะครับ นู่นมีคนหาปลาด้วยอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นที่ของสยามคราฟนะครับหรือบริษัท เอส ซี จี ทั้งหมดเลย นะครับเนี่ยเนี่ยที่เห็นเนี่ย มันก็เลยเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับแล้วไปตรงนู้นก็จะเป็นที่ของชาวบ้านตรงนู้นก็จะมีโรงงานอีกแล้วนะครับนู่นน่ะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับสนใจก็ลอง อ่าทักมาคุยกับผมดูครับผมแปลงนี้นะอ๋อผมลืมบอกไปแปลงนี้นะครับสามารถมาคุยต่อรองกับเจ้าของได้เลยเขาเขาเปิด เปิดให้คุยเรื่องราคานะครับลองลองเข้ามาคุยกับท่านดูนะครับท่านน่ะเป็นผู้หญิงชื่อเล็กครับ ใจดีครับใจดี อ่าโอเคครับผมก็จบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ